โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับแซงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมก็เปิดช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าผมก็ได้ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะผมชื่อแซงนะครับ หน้าตาผมก็เป็นแบบนี้นะครับ ออกจะหล่อเหลานะครับ น้องคนไหนที่จำพี่ได้นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง TikTok ของพี่ด้วยนะครับ พี่จะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของพี่นะครับ กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนครับ พี่ก็จะมา stream เกมเล่นกับคนดูนะครับ นี่ก็เป็น ไอ ดี ที่พี่เล่นอยู่ปัจจุบันครับ พี่มีอยู่สอง ไอ ดี ตอนนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะมาแจก ไอ ดี ให้คนดูนะครับ คนดูช่วยกดติดตามพี่หน่อยนะครับ นี่ครับ ไอ ดี ใครอยากเล่นก็ add มาได้นะครับ ส่วนใครที่อยากหนึ่งหนึ่งติดตาม Facebook ไว้ กดติดตาม TikTok ไว้ แล้วก็ทักพี่มานะครับ พี่ก็จะตอบให้หมดเลยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ถัดไป Let's go.